สวัสดีค่ะ พวกเราทีม Clean Scanted ค่ะ ทีมของพวกเรามีแนวคิดที่จะทำแผ่นเช็ดรองเท้าแบบพกพา ที่ต้องสะอาดจริง เจ๋งจริง และต้องรักโลกด้วยค่ะ
ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการซักทำความสะอาดรองเท้านะคะ ทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าการซักทำความสะอาดรองเท้า จะต้องใช้เวลามากและนานพอสมควรค่ะ ซึ่งอาจจะไม่เหมาะกับคนที่มีเวลาน้อยต้องใช้ชีวิตเร่งรีบ เราจึงคิดผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์คนเหล่านี้ค่ะ
สำหรับจุดเด่นของผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ นั่นก็คือ หนึ่ง จะเป็นในด้านของราคาค่ะ ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าแต่ละประเภทจะคำนึงถึงราคาสินค้าเป็นอย่างแรกค่ะ สอง สินค้าเดิมที่มีอยู่ตามท้องตลาดนะคะ อาจไม่ตรงความต้องการของลูกค้าค่ะ และ สาม นะคะ สินค้าของเราทำจากวัสดุธรรมชาติช่วยลดขยะไมโครพลาสติกค่ะ เราจึงคิดทำผลิตภัณฑ์นี้ขึ้นมานะคะสำหรับข้าราชการ ทหาร ตำรวจ หรือพนักงานประจำที่มีเวลาน้อย และกลุ่มที่รักในความสะอาดของรองเท้านั่นเองค่ะ
รูปแบบผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ จะมาในรูปแบบซองค่ะ ในหนึ่งซองจะมีทั้งหมด สิบ แผ่นค่ะ ซองของเราจะทำมาจากกระดาษเคลือบนะคะ ซึ่งกระดาษเคลือบสามารถย่อยสลายรวมกับขยะอินทรีย์ได้ค่ะ หรือเราจะนำมารีไซเคิลก็ได้นะคะ ด้านในซองจะมีผ้าที่ทำจากเยื่อไผ่ธรรมชาติช่วยลดไมโครพลาสติกได้ค่ะ ในตัวผ้าจะมีสาร ซี เอ็ม ไอ ที ที่ประกอบด้วยแอนตี้ไมโครเบียน ช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของฝุ่น มีความสามารถในการทำละลายและสลายสิ่งสกปรกไม่ทำให้รองเท้าเป็นสีเหลือง และยังไม่ทำลายพื้นผิวรองเท้าแบบการที่เราใช้แอลกอฮอล์อีกด้วยนะคะ ธุรกิจของเรามีความน่าสนใจและน่าลงทุนมากน้อยเพียงใดค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะ คิดถึงผลิตภัณฑ์ดีๆสำหรับดูแลรองเท้าของท่านค่ะ คิดถึงเราสิคะ Clean Scanted ขอบคุณค่ะ